อันนี้เป็นยอดอ่อน ยอดอ่อนผักบุ้งนะจ๊ะ อืม สวยๆงามๆเลย สิขมหรือสิหวาน เอาก่อนเลยจ้ะ อืม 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 กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุขสุขคนเนาะข่อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั้วพี่น้อง ตำซั้วใส่พริกขั่วมาแซ่บๆจ้ะพี่น้องโห้ยเบ็ดกระถินมะเขือเทศหน่อยเนาะเขือเชอรี่ อ่าหนังไก่พี่น้อง อันนี้เป็นยอดอ่อน ยอดอ่อนผักบุ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อน ถูก ซื้อมาถูกถูกจ้ะพี่น้อง หกสิบ หกสิบบาทเพราะว่า สิบหกบาทไหมจ๊ะ อืม สวยๆงามๆเลย ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะทุกคน ทุกคนหาซื้อได้ที่ไหน บอกต่อกันได้จ้ะพี่น้อง สิบหกบาท บ่แพงจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักกันจองเนาะ ยอดกระถิน แล้วก็ดอกผักกันจองมาพี่น้องมาหนังไก่ทอดแซ่บๆ เว้าไปหิวข้าวไปจ้ะ พร้อมแล้วมาแซ่บๆนำกัน อืม เนี่ยพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อกระปุ่นอยู่ตลาดอุดมสุขเนาะ อันนี้ซื้ออยู่รถเข็น ตลาดอุดมสุขสิมีหาหนึ่งเออเขาจะเฮ็ดข้าวปุ้นสดๆ บีบสดๆเนาะ แซ่บพี่น้อง เส้นยาวเนื้อนุ่ม ไว้วันหยุดกัน ป้าๆพี่น้องมา ครั้งแรกที่กันเด้อยอดผักอ่อนผักบุ้งฮู้บ่ฮู้ว่ารสชาติสิขมหรือสิหวาน เอาก่อนเลยจ้ะ อืม มีความฝาดเนาะ ฝาดขึ้นไปหน่อย อืม คล้ายๆยอดอ่อนทานตะวัน อืม อืม ซดน้ำนัวๆ ยอดกฐิน อืม ทั้งมือทั้งสองจะไปเอา อืม กินกับส้มตำไม่เท่าไหร่ทุกคนถ้าเก็บก่อยกับลาบหมูแซ่บเลย มันหืดๆนะ หืดๆเผ็ดๆจะอร่อย คล้ายๆแดดิชเนาะ คล้ายๆกัน ไข่ปลา ไข่ปลาคาเวียร์ แซ่บสุดพี่น้อง บ่มีดีกับการกินข้าวปุ้นเนี่ย อืม กินข้าววันละสองมื้อทุกคน มื้อเช้ากับมื้อนี้แหละ แค่นั้น มื้อนี้ก็หนักอยู่เด้ อืม มีความขมเนาะ ขมขึ้น เหมือนหัวไชเท้า ใส่พริกป่นนี่แซ่บไปอีกแบบเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วพริกป่นหอม บ่จำเป็นต้องตำใส่จ้ะพี่น้อง ตักใส่จอกโป้ยบึบลงไปจักหน่อยอืมครับ แซ่บคือเฮากินก้อยข้าวปุ้น เพราะว่าบ่มีข้าวคั่ว สังเกตคือ เกลือหลายคัก มะเขือเทศเชอรี่ หวานดีพี่น้อง ผักกาดจองลวกแซบแซบพี่น้อง
ผักกาดจองลวกแซบแซบพี่น้อง
ลวกที่กระปนนะให้กับแซบนะ
ลวกกับป่นนะให้ก็แซ่บนะ